สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปนะคะ เป็นคลิปพิเศษของเดือนธันวาคม 2566 นะคะ เดือนที่ 12 เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าพลังงานของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีอาจารย์ณรีจะแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบไทยค่ะ แล้วก็เป็นการอ่านแบบ general reading นะเฟลลี่ น้องแมวมาอีกแล้ว <laughs> เฟลลี่ นะคะ แล้วก็ เฟลลี่ เฟลลี่เถิบหน่อยกินที่มากเลยนะคะ น้องก็ดูแบบ ไม่สนใจ เฟลลี่ แหมไม่สนใจเลยนะคะ หล่อไหมคะป้าป่าเฟลลี่เมียสองลูกสี่ครับ เดี๋ยวเอาน้องออกก่อนนะคะ ค่ะ เอาเฟลลี่ออกไปแล้วนะคะ มาต่อกันนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับเรื่องราวอาจจะมีการสลับ ตัวตนกันได้นะคะ ในการอ่านไพ่ตรงนี้นะคะ ใครที่จะ ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ nareelada 65 นะคะ ค่ะ พลังงานของคุณนะคะ ใบแรกนะคะ persist นะคะเหมือนกับว่า ความรักครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณยืนยันนะคะ คุณยืนกรานคุณมั่นใจนะคะ ว่าต้องเป็นคนนี้นะคะ เป็นเขาเท่านั้นนะคะ ที่เหมือนกับว่า คุณมั่นใจอ่ะ คุณไม่อยากเปลี่ยนใจไปจากเขานะคะ ยืนยัน นะคะ ว่ายังรักเธอต่อไปนะ เหมือนเพลงพี่ปูเลยนะคะ Bliss นะคะ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่เป็นความรู้สึกที่คุณมีความสุขในการที่อยู่ได้ใกล้เขาอะนะคะ เป็นความรู้สึกพิเศษอะไรบางอย่าง deeply นะคะ ที่เหมือนกับว่า มีความลึกซึ้งที่ส่งผ่านถึงกันนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่มีใครที่จะทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ได้นอกจากเขาเท่านั้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าต้องเป็นคนนี้แหละนะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาเท่านั้น Imagine นะคะ เป็นพลังงานของ มันเป็นน้ำด้วยนะคะ ดูเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำเลยนะคะ เหมือนคุณค่อนข้างที่จะ มีจินตนาการเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ ว่าไม่ว่าจะยังไงนะคะ คุณขอไปต่อกับเขา คุณขอให้เหมือนกับว่าความรักเนี่ยสมหวังดังใจดังฝันที่คุณมีนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานความรักจากไพ่ทาโร่ก่อนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร มีไพ่ของ10ดาบค่ะ โอ้โห ขอดูต่อนะคะ มีไพ่ของเด็กถือถ้วยนะ พลังงานชาวธาตุน้ำ Temperance นะคะ โอ้โห เหมือนกับว่า persist นะคะ เหมือนกับมันมีเรื่องราวของ Temperance การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณรักเขามากนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เหมือนคุณมีความสุขทุกครั้งที่คุณได้อยู่กันกับเขา แต่เหมือนกับว่าความรักครั้งนี้อยู่ดีก็มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ 10 ดาบนะคะ เหมือนมันมีเหตุที่ทำให้คุณต้องเลิกลาจากเขา หรือว่าอยู่ดีๆเขามาบอกเลิกกับคุณหรือเปล่านะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ คุณยังไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำไปนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เพราะว่า Temperance เป็นพลังงานที่มันเกิดขึ้นมาแบบกระทันหันมากๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมา แล้วก็10ดาบที่มันมาด้วยกันนะคะ เหมือนกับจบไปจากไปอย่างกระทันหันมากๆนะคะ แต่คุณยังรักเขาอยู่นะ บางคนอาจจะเป็นไม่แน่ใจว่าจากเป็นหรือจากตายนะ น่าจะจากเป็นนะคะ อารมณ์แบบนี้อยู่ดีมาบอกเลิกก็ได้นะคะ Temperance เป็นพลังงานชาวลัคนาราศีธนูก็ได้ หรือว่าเป็นช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนี้ก็ได้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ คุณเหมือนกับว่าตั้งรับไม่ทันนะคะ มันกระทันหันมากนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังรู้สึกดีกับเขาอยู่ คุณน่าจะแบบ persist ก็คือยังรักเขาอยู่นะคะ ไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่นะคะ ชาวธาตุน้ำ โอ้ย ทำไมวันนี้เจองานยาก <laughs> มาดูกันต่อซิว่าจะยังไงนะคะ ชาวธาตุน้ำ มีไพ่ของ5ดาบนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของอัศวินถ้วยค่ะ หรือเป็นพลังงานชาวธาตุน้ำด้วยกันนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ คุณอาจจะคบกับชาวธาตุน้ำด้วยกันอยู่ก็ได้ มีไพ่ของ8เหรียญนะคะ ขอดูอีก1ใบ แล้วก็เด็กถือไม้เท้ากับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย 5ดาบเหมือนกับมันมีปัญหา มีความขัดแย้งนะคะ หรือมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับความรักระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ ซึ่งเหมือนกับว่ามันเป็นปัญหาคาใจ เป็นปัญหาที่คาราคาซังกันมาก่อนก็ได้ แต่ว่าเหมือนกับคุณอาจจะพยายามยื้อไว้ เพราะคุณผูกพันกับเขามากๆนะคะ ชาวธาตุน้ำ หรือคุณเป็นสายเปย์หรือเปล่านะ คุณอาจจะ support ช่วยเหลือเขาในเรื่องเงินเรื่องอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ คนคนนี้นะคะ เด็กถือไม้เท้าเขาอาจจะเหมือนกับว่าอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือเป็นคนที่ยังอยู่ในวัยนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ หรือคุณอายุต่างจากเขามากก็ได้นะคะ เหมือนกับอาจจะมีช่องว่างระหว่างวัยหรืออะไรบางอย่างที่แบบห้าดาบทำให้ไม่เข้าใจกันหรือเปล่านะคะ หรือมีคนที่ไม่เห็นด้วย ไม่อยากให้ความรักระหว่างคุณกับเขาไปต่อ เดี๋ยวจะขอดูต่อนิดนึงนะคะว่าจะยังไง The World นะคะ หรือเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ มีความแตกต่างในเรื่องเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมก็ได้ สี่ดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ของสามเหรียญนะคะ หนึ่งไม้เท้า เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้นะคะ เขาอาจจะดูนิ่งๆ เขาอาจจะดูเงียบๆไปก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นตัวของชาวธาตุน้ำเองนะคะ ที่เหมือนกับว่าพยายามรักษาความรักตรงนี้เอาไว้นะคะ ให้มากที่สุดเลยนะคะ เหมือนกับว่าไม่ว่าเขาจะนิ่งเขาจะเงียบไปอะไรยังไงนะ เขาพยายามห่างหายไปยังไงก็ตามนะ หรืออาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะเนี่ย แต่คุณก็พยายามที่เหมือนกับว่า สามเหรียญน่ะนะคะ เข้าไปดูแล เข้าไปเอาใจใส่ ติดต่อกลับไปเอาใจเขานะคะ หรือแบบส่งของขวัญส่งอะไรไปให้เขานะคะ เพื่อให้เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยยังไปต่อด้วยกันได้นะคะเนี่ยหนึ่งไม้เท้านะคะ เหมือนคุณยื้อไว้หรือเปล่านะคะ ชาวธาตุน้ำเนี่ยฉันขอดูต่อนะคะ มีไพ่ของสองไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่ของ9ไม้เท้านะคะ 8ดาบค่ะ Judgment นะคะ โอ้โห เหมือนกับว่า ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์เหมือนเขาก็ พยายามกลับมาดีกับคุณนะคะ แต่ว่าอยู่ดีๆนะคะ 9ไม้เท้าเขาก็บล็อกคุณนะคะ บล็อกคุณโดยที่แบบว่า8ดาบคุณไม่รู้ตัวไม่รู้เรื่องเลยนะคะ อารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับว่าอยู่ดีเขาก็พยายามทำตัวห่างหายออกไปจากชีวิตคุณอย่างกระทันหันมากๆนะคะ แต่คุณยังรู้สึกว่าเหมือนกับคุณขาดเขาไม่ได้นะ Judgment น่ะนะคะ คุณรู้สึกผูกพัน คุณรู้สึกถูกชะตากับเขานะคะ เหมือนกับคุณกำลังจะพยายามทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้เขากลับมาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอดูต่อซิว่าจะยังไง โอ้ยคุณรักเขามากเลยนะคะ Lovers นะคะ เหมือนอยากทำยังไงก็ได้ขอให้แบบว่ากลับมารักกัน กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ ราชินีถ้วย เฟลลี่ โอ้ย ค่ะ มีไพ่ของ Lovers นะคะ แล้วก็ราชินีถ้วยค่ะ พลังงานชาวธาตุน้ำเองเลยนะคะ เหมือนคุณแคร์ความรู้สึกของเขามากนะคะ ชาวธาตุน้ำคุณทั้งห่วงทั้งหวงเขานะคะ มีไพ่ของ9เหรียญ แล้วก็มีไพ่ของราชาดาบ หรือเขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็ได้นะคะ เหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เหมือนกับว่าคุณรักเขามาก คนคอย take care ดูแลเขาไม่ห่างเลยนะคะ 9เหรียญ คุณอาจจะเป็นสายเปย์ในความรักครั้งนี้มากๆเลยก็ได้นะคะ จริงๆคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีหน้าที่การงานมีฐานะที่ดีก็ได้นะคะ คุณเหมือนกับอยากช่วยเหลือ อยากคอยดูแล อยาก support เขาทุกสิ่งอย่างเลยนะ อารมณ์แบบนี้รักมากนะคะ เหมือนความรักมันบังตาคุณไปหมดเลยก็ได้นะ เมื่อกี้ที่มี8ดาบเข้ามานะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่าราชาดาบนะคะ เขาอาจจะเหมือนกับว่าทำเป็นไม่สนใจไม่ใยดีคุณเลยถือดาบใส่คุณมากๆนะคะ โนสนโนแคร์มากๆเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ถามให้เพราะอะไร ทำไม ดูใจจืดใจดำกับคุณจังเลยนะคะ คนคนนี้เพราะอะไร โอ้ High Priestess 1เหรียญนะคะ โอ้โห 8ถ้วยด้วย เพราะว่า ต้องพูดตรงๆนะ เหมือนกับว่าเขาได้เจอคนใหม่ที่ถูกใจเขานะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่า เหมือนกับ เขาอาจจะมีคนในความลับของเขามาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ High Priestess นะคะ ที่เขาซ่อนเอาไว้ แล้วก็เขาถูกใจมากๆ 1เหรียญนะคะ เหมือนกับคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากไปต่อ อยากชัดเจนกับความรักครั้งนี้นะคะ เขาก็เลย8ถ้วยนะคะ เดินหนีออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ เพื่อเหมือนกับว่าไปเริ่มต้นใหม่กับคนที่เขารู้สึกว่ามันใช่สำหรับเขามากกว่า เพราะนั้นเขาก็เลยเหมือนกับพยายามที่จะ เนี่ยราชาดาบตัดคุณออกจากชีวิตของเขานะคะ ใจร้ายมากเลยนะคะ ชาว ธาตุน้ำ ขอดูต่อสิว่าจะยังไง มีไพ่ของ5ไม้เท้านะคะ เหมือนคุณสับสนคุณไม่เข้าใจนะคะว่าคุณทำผิดอะไร ทำไมจะต้องทิ้งกันไปด้วย 9ถ้วยนะคะ เหมือนสุดท้ายคุณก็รู้นะ เพราะว่าเขามีตัวเลือกมาก เขาแอบเจ้าชู้นะคะ 6ดาบ เขาก็เลยเหมือนกับว่าห่างหายออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ หรือว่าไม่คุยไม่อะไรกับคุณ ถ้าเป็นรักทางไกลนะคะ ห่างหายไปนะคะ แต่เหมือนกับคุณไม่อยากยอมแพ้เลยนะเนี่ย เดอะซันน่ะ เพราะคุณหวังไว้มากกับความรักครั้งนี้นะคะ หวังว่ามันเป็นความรักที่ต้องไปต่อ หวังว่าเป็นความรักที่จะต้องมีคอมมิตเมนต์ จะได้แบบมั่นหมายแต่งงานกัน หรือว่าอยู่ครองคู่เป็น ครอบครัวเดียวกันตลอดไปนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับอยากที่จะยื้อไว้ ไม่อยากที่จะยอมแพ้นะคะ เหมือนคุณพยายามที่เหมือนกับว่าจะ หาช่องทางในการพูดคุยกับเขา ติดต่อสื่อสารกับเขาอยู่นะคะ อาจารย์ขอดูซิว่าจะยังไง มีไพ่ของชาริออตนะคะ The Fool นะคะ The Moon ค่ะ แล้วก็9ดาบ โอ้โห เหมือนกับว่าตอนนี้เขาต้องการเป็นอิสระนะคะ เหมือนกับเขาอะอยากเป็นตัวของตัวเอง เขาไม่อยากติดต่อ เขาไม่อยากพูดคุยกับคุณนะคะ มันทำให้แบบว่าชาวธาตุน้ำรู้สึกเศร้ามากๆนะคะ ต่อให้คุณติดต่อเขาได้ แต่เขาก็เหมือนกับว่าไม่สนใจใยดีนะคะ เหมือนกับพูดตัดบทหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่เหลือเยื่อใยกับคุณนะเนี่ย สุดท้ายเป็นฝ่ายของชาวธาตุน้ำเองที่เหมือนกับรู้สึกว่าเครียดนะคะ จิตตกมากๆนะคะ เหมือนกับใจเสียมากๆแล้วนะคะว่า เนี่ย The Moon กับ9ดาบว่าเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันดูแบบทำให้คุณรู้สึกสิ้นหวังนะคะ แต่คุณก็ยังเหมือนกับ ไม่อยากจะเชื่อนะ เหมือนคุณอยากที่จะแบบว่าให้เขากลับมานะคะ อยากที่จะยื้อ อยากที่จะรั้งเขาเอาไว้นะคะ ขอดูบทสรุปนะคะว่าจะยังไง หนึ่งดาบ อัศวินไม้เท้าค่ะ เดท โอ้ เดทเลย ห้าถ้วย โอ้โห ชาวธาตุน้ำเหมือนกับว่าสุดท้ายนะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือคุณนะ ตรงนี้ไพ่สลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ ที่ต้องแบบ ยอมรับนะคะ หนึ่งดาบ ในที่สุดต้องยอมรับในการตัดสินใจของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อเขาเลือกแล้วที่จะไปจากเรานะคะ หรือเราเลือกแล้วที่จะไปจากเขาเนี่ย สุดท้ายเดทความสัมพันธ์ต้องจบลงแล้วนะคะ อาจจะเหลือแค่ความเป็นเพื่อนนะคะ หรือความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้เหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งเศร้ามากๆนะคะ ที่เหมือนกับว่าถูกทิ้งนะคะ ถูกเดินจากไปนะ เหมือนเราต้องผิดหวังนะคะ มากๆกับความรักครั้งนี้นะคะ เศร้ามากนะคะ กับความรักครั้งนี้ ถ้าเกิดเป็นคนที่ถูกทิ้งนะคะ ชาวธาตุน้ำ คุณควรจะทำยังไงดี ขอคำแนะนำจากไพ่นะคะ คำแนะนำจากไพ่ก่อน Wheel of Fortune ค่ะ Hierophant นะคะ สองดาบ 10เหรียญ โอ้โห เหมือนกับว่าชาวธาตุน้ำนะอาจารย์ว่าคุณอย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ เขาอาจจะเหมือนกับว่า ไม่ใช่คู่แท้ของคุณก็ได้นะ Wheel of Fortune นะคะเหมือนกับว่าเดี๋ยวโชคชะตาจะพาคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ Hierophant นะคะ อาจจะเป็นพลังงานชาวลัคนาราศีพฤษภก็ได้นะคะ คนดีๆ คนที่ศีลเสมอกันกับคุณนะคะ เหมือนคนที่จะเข้ามานะคะ ในช่วงเวลาที่คุณเหมือนกับสับสนกับชีวิตมากๆนะคะเนี่ยสองดาบนะคะ มาเยียวยาหัวใจของคุณ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่เป็นคู่กันกับคุณนะคะ10เหรียญนะคะ เป็นคู่ที่เหมือนกับว่าเป็นคู่สร้างนะคะ เป็นคู่บุญนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วจะสร้างครอบครัวที่ มีความมั่งคั่งสมบูรณ์แบบนะ10เหรียญนะคะ มีครบเลยนะคะ ฐานะที่ดีกว่านะคะ ความสุขที่ดีกว่านะคะ10เหรียญนะ อาจารย์ว่าคุณน่าจะยังมีคู่ที่เหมือนกับว่าเป็นคู่แท้ที่เหมือนกับเป็นคู่ที่จะเข้ามาเติมเต็มทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุขสมบูรณ์แบบยิ่งกว่าเดิมนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ใช่อาจารย์ว่าไม่จำเป็นต้องยื้อไว้นะคะอาจจะต้องปล่อยเขาไปนะไพ่บอกอย่างนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำนะ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ต่อให้เหมือนกับว่า ความรักมันจะทำให้คุณผิดหวัง คุณรู้สึกสูญเสียว่าคุณรักเขามาก คุณตั้งความหวังไว้กับเขามากนะคะ แต่เหมือนกับว่าขอให้เข้าใจสัจธรรมของชีวิตนะว่าในโลกนี้ มันไม่มีอะไรที่เป็นของเรานะคะ แม้แต่ชื่อของเราก็เป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมานะคะ คนรักของเรานะคะ เขาก็อาจจะเหมือนกับว่า เป็นเจ้าของชีวิตของเขาเองนะคะเราก็คือเป็นเจ้าของชีวิตของเราเอง เราไม่สามารถไปบังคับจิตใจของเขาได้นะคะ เพราะนั้นถ้าอะไรที่มันอาจจะหมดบุญวาสนาของกันและกันแล้วนะคะ มันก็จำเป็นต้องปล่อยไป อะไรที่เรายื้อไว้ไม่ได้ เราก็ต้องทำใจยอมรับกับความเป็นจริงนะคะ เพราะนั้น อาจจะเหมือนกับมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะ Temperance นะคะ ขึ้นมาในช่วงเวลาของคุณในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านนะคะ คุณอาจจะเจอกับคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ ไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะรักดีๆยังรอคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณ เปิดใจนะ คุณอย่าไปยึดติดนะคะ อดีตจบแล้วจบไป อนาคตที่สดใสยังรอคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุน้ำ ยังไงอาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับเรื่องราวตรงนี้อาจจะไม่ใช่ตัวแทนความรักของชาวธาตุน้ำทุกคนนะคะ อาจจะเป็นบางคนเท่านั้นที่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ความรักเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องยอมรับกับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็รอนะคะ สิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาหาคุณหลังจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ค่ะ แล้วยังไงก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกับช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ